เรื่องไอสัตว์ธรรมนัสกับไอสัตว์ประยุทธ์นี่นะมันจะเป็นไงช่างพ่อช่างแม่งมันแล้วลายเซ็นของไอสัตว์นรกวชิราลงกรณ์เนี่ยมันหัวมันไม่โผล่หัวมามันตายโหงตายหาไปแล้วไอเวรตะไลนะ
เออเนี่ย อืม
เนี่ยเนี่ยคดีรื้อถอนเนี่ยที่ขุดเจาะน้ำมันเชฟรอนเมื่อสามปีที่แล้วนะที่ไทยต้องจ่ายค่ารื้อแท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเกือบสามแสนล้านบาทนะต่อมาคดีนี้ก็เงียบไปเพราะเหตุใดก็ไม่รู้ได้ไอชาติหมาประยุทธ์กับไอ้ซางหีขี้ยาวชิราลงกรณ์มันไม่ยอมบอกมันดีแต่แบ่งกันแดกยัดหาแต่เวลามีค่าเสียหายก็เอาภาษีของประชาชนไปจ่ายไปโปะไปปิดคดีเหมือนคดีเหมืองทองอัครานั่นแหละหลายหมื่นล้านแล้วก็หน้าด้านให้เขาขุดต่อพ่อมึงตายไอ้สัตว์ไอ้นักโทษเดนตายนะวันนี้นะมาลัยจะขอรายงานแหล่งแร่ทองคำที่เวลาพวกมันขุดแดกยัดหาเปรมอุรานะแต่ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นจะต้องโดนสารหนูไซยาไนด์สารปลอดท่วนหน้านะตายหาไปก็มีนะเอออย่าได้ไปอยู่ใกล้นะเพราะมันเอาเอาทหารมาคุมตลอดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนะ
อืม
แหล่งที่หนึ่งนะคะแหล่งแร่ทองคำห้วยหลวงอำเภอแม่จันเชียงรายแหล่งที่สองแหล่งแร่ทองคำห้วยบงงามห้วยปงขอนอำเภอแม่จันเชียงรายแหล่งที่สามห้วยแม่เปิลอำเภอแม่จันเชียงรายแล้วก็อำเภอพานแหล่งแร่ทองคำอำเภอพานเชียงราย
อืม
แหล่งแร่ทองคำเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายแหล่งแร่ทองคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแหล่งแร่ทองคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเจ็ดแหล่งนะจ๊ะชาวเทียงอาชาวเชียงรายที่รักและเคารพโอ้มีหน้าละอีช้างลากเย็ดสังวานแซ่ปอแม่ไอสัตว์บอดถึงขึ้นไปคุมตายหาไปก็ให้อีทางคุมต่อนะจ๊ะ
โอ้โห
แหล่งทองคำอำเภอเมืองพะเยานี่ยังไม่รวมแก๊สนะไม่รู้ว่ามันขุดหรือยังไอชิบหายตายโหงนะสอสอก็แดกค่าเซนอร่อยไหมว่าไอเย็ดแม่ แค่สำรวจนี่ก็แดกกันพุงกลางแล้วแล้วก็แหล่งแร่ทองคำบ้านยางแม่เตี้ยอำเภอจอมทองเชียงใหม่นะเจ้าอันนี้ยืนยันบันทึกเรียบร้อยนะคะและกำลังที่ทำสำรวจที่เขื่อนแม่งัดกับดอยเต่านี่ยังไม่นับนะจ๊ะแหล่งแร่ทองคำทางเหนือและทางตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดลำปางนะแหล่งแร่ทองคำบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางบ้านนาบ้านไร่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะ
อืม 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 โอ
บ้านทุ่ง้หัวอำเภอเวียงเหนือเออวังเหนือ
โอ้ทางเหนือเยอะเนาะมาลัยเนาะโอ
จังหวัดลำปาง เออแหล่งแร่ทองคำบ้านห้วยบึงกิ่งอำเภอที่หัวทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนก็มีนะจ๊ะชาวลำพูนเนอเนอเนอนะอ่าแหล่งแร่ทองคำแม่สวยบ้านวงคำบ้านม่วงคำจังหวัดแพร่นะและที่แม่ฮ่องสอนก็มีกำลังทำสำรวจจ้ะรอหน่อยนะจ๊ะแหล่งแร่ทองคำบ้านบ่อทองกบินบุรีปราจีนบุรีอันนี้ขุดตั้งแต่พอศสอง
้ อืม อืม
พันสี่ร้อยสิบหก เปิดบ่อโดยไอสัตว์นรกธรรมยุทธ์ซางหีขุดจนถึงวันนี้นะจ๊ะไอเย็ดแม่จอมเกล้าหน้าผีไอผีตายโหงนะแล้วก็แหล่งแร่ทองคำและทองคำขาวบ้านคำด้วงอุดรธานีนะจ๊ะโอโยยินดีนะจ๊ะชาวอุดรมีทองคำและทองคำขาวค่ะเย็ดแม่รัวๆนะคะแล้วก็แหล่งแร่ทองคำบ้านบ่อทองอำเภอบ่อทองชลบุรีแหล่งแร่ทองคำคลองตะเกากิ่งอำเภอสนามชัยอาฉะเชิงเทรานะคะแหล่งแร่ทองคำภูถ้ำพระจังหวัดเลยค่ะบ้าน
อืม
วังกะบ้านวังกะทองผาภูมิกาญจนบุรีนะคะแหล่งแร่ทองคำป่าร่อนอำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้นะคะที่สำคัญมันมีแร่แรเอิร์ธด้วยนะคะพาดมาเป็นแนวต่อจากมริดทวายกตะนาวศรีกับเย็ดแม่รัวๆอีกทีค่ะนะคะแล้วก็
อืม อืม
จังหวัดชุมพรนี่ก็เคยมีขุดเกลี้ยงชิบหายตายโหงเป็นนานแล้วค่ะแต่แร่อื่นยังมีอีกเยอะแยะนะคะแล้วก็แหล่งแร่ทองคำภูเก็ตพังงาและสุราษฎร์ธานีแหล่งแร่ทองคำโต๊ะโมะจังหวัดนราธิวาสนี่ก็ขุดตั้งแต่ไอสัตว์นรกธรรมยุคซางหีเช่นกันขุดมาจนถึงวันนี้แหละค่ะเป็นไงคะทั้งหมดนี่คือแหล่งที่กำลังระดมขุดค่ะก็ไม่รู้ใครขุดนะไอ้พวกหน้าหีทั้งนั้นเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยและในกรณีที่ต้องไปถลุงที่ฮ่องกงกับจีนและออสเตรเลียนะ ก็เพราะทองคำบริสุทธิ์ที่มันระดมขุดผลาญน่ะเกลี้ยงแล้วค่ะจะเหลือทองคำที่แทรกอยู่ในหินแล้วก็กรวดนะคะต้องใช้กรรมวิธีถลุงค่ะด้วยเทคโนโลยีและสารเคมีค่ะแต่ขายทองได้เท่าไหร่อะไรยังไงประชาชนก็ไม่เคยรู้เคยเห็นนะคะนอกจากคนงานที่เป็นหน่วยที่เจ้าเขาเจาะจงให้ใช้งานอุ้ยดีเหลือเกินค่ะสวัสดิการก็ดีดีเงินเดือนก็ดีดีขี้หีจริงๆค่ะไอ้บอดยอดชั่วกับอีถึกขาทางไอ้ซางหีขี้ยาวชิราลงกรณ์นี่เขาซ่อนร่างมึงไว้ไหนว่าไอ้สัตว์ลูกน้องมึงเนี่ยได้กัดกันเนี่ยและอีขี้ห้าโลกับอีพาห้าพันผัวเนี่ยถึงได้ออกคำสั่งคอฝอผ้าพันคอสีม่วงกับสีส้มอ่ะอีจันทานหีคันทั้งคู่มึงมาสู้กับประชาชนนี่นะถ้าไอ้ตู่ลงนะมึงก็ล้มทั้งกระดานพวกมึงยอมไม่ได้เจ้าสัวลงทุนออกคำสั่งบัญชาการในในสนามรบในสภาให้ไอสัตว์นรกประยุทธ์ก็เจ้าสัวมันรู้ว่าสันดานคนไทยมันชอบเงินเขาก็เอาเงินฟาดหัวมันคนละห้าสิบล้านร้อยล้านไม่มีใครปฏิเสธหรอกดูเอาเจ้ามึงเป็นตัวอย่างนะอ้วใจทีละห้าร้อยล้านน่ะอยู่หมัดอ้วเลยนะในสภามันถึงมีแต่ปลาไหลกับมีแต่เหี้ยใส่สูตรมีกล้วยให้แดกทุกเกมการยกมือนะไอ้พวกเย็ดแม่นักการเมืองกลาบุรีมีแต่มหาเศรษฐีขี้หีจริงๆค่ะพวกมึงนะรับใช้นักโทษเดนตายชายหญิงมหิดลขายชาติตอนนี้มีแต่เอกชนจีนมาสำรวจสัมปทานแร่นักการเมืองสสต้องเซ็นแดกอีกแล้วค่ะ คุยรัวๆอีกรอบนะคะนะยังมีอีกนะหลายแหล่งมากที่ใช้ดาวเทียมส่องนะนวัตกรรมของเทคโนโลยีและความแม่นยำของดาวเทียมเป็นที่แน่นอนมากนะ
อืม
มันพากันแดกยัดหามานานนมหลายรุ่นเนี่ยน้ำพระทัยของนายหลวงตาบอดกับอีเมียผีบ้าอมเพชรอีถึกขาทางซีรินทรเป็นคนคุมนะเวลาขุดแล้วก็จะเอาไปถลุงที่ฮ่องกงกับจีนถลุงแล้วก็หายจ้อยเข้าไปในรูหีอีจันทานสิรินธรอีสัตว์ผมไม่หวีหีไม่ล้างนะบางส่วนก็ส่งไปถลุงที่ออสเตรเลียนะดูดูเจ้าขี้หีมันทำกับประชาชนแล้วเวลามีคดีเหมืองทองมันก็เอาภาษีประชาชนไปจ่ายเย็ดแม่รัวๆอีกทีค่ะอีขี้ห้าโลนี่มึงเจอจีนยึดไปกี่ร้อยพันตันฮะอีสัตว์นักโทษเดนตายอีเจ้าหญิงพอเพียงขี้ห้าโลเด็กหมูสเต๊ะจนไม่มีเวลาล้างหีในอีสัตว์นี่
อืม
แล้วก็ไอชิบหาย
ไม่มีเวลาล้างหีนะว่าแก
<coughs> เออไอชิบหายตายโหงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดพวกนี้นะตระกูลจันทันมหิดลนะเวลามันเก็บข้อมูลเอกสารเหล่านี้นะมันให้ขี้ข้ามันจัดทำเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ขายก็แพงนะเล่มละหกเจ็ดพันค่ะคนไทยก็ยิ่งเก่งภาษาด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีเงินซื้อหรอกค่ะถ้าไม่ขนขวายหรือไม่แจ็คพอตจริงๆประชาชนไม่มีทางรู้ค่ะนี่แค่แหล่งทองคำนะมีแร่ดีบุกแร่เงินทองแดงที่เคยขุดมาตั้งแต่ไอ้หน้าหีทองด้วงเนี่ยจนถึงไอ้บอดตาเดียวเนี่ยบางแหล่งนะคะทำรายได้แสนล้านต่อปีค่ะมันเป็นแร่ธาตุที่หายากโน่นค่ะมันส่งไปถลุงที่เมืองจีนตอนที่อีถึกขาทางซีรินทรมันไปซุกหีอยู่ที่จีนบ่อยๆนั่นละนะทั้งไปลงทุนหอบทองคำและเงินนะไปลงทุนเรื่องธนาคารและสินแร่นะจะถลุงเมืองไทยก็คนก็กลัวคนจะรู้ในอีสันดานหมาขี้เรื้อนซีรินทรเป็นไงฮะโดนเฉดหัวสมซานกลับมาเหลือแต่หีเน่าเน่าชั่วช้าสารเลวทั้งพ่อทั้งลูกนะ
อืม
นะไปลงทุนทำเขื่อนไซยบุรีหอบเงินหอบปูนหอบเหล็กนะไปทำจนเสร็จนะแล้วจีนเขาก็รอให้ทดลองพลังงานไฟฟ้าสำเร็จแล้วพ่อมึงก็ยึดแต่อีจันทานมึงก็กลับมาทำร้ายคนไทยต่อนะเอาจริงๆแล้วนะนักโทษเออไออาการโดนยึดเนี่ยนะ ตั้งแต่ไอ้หน้าหีทองด้วงอ่ะที่เรียกเลิศหรูว่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยถุยกูมึงนี่ชาติหมาจริงๆนะไอ้ทองด้วงได้ลูกหลานมันนะเจอยึดตลอดนี่เกาะหมากทวิตเอ่อมาริทวายตะนาวศรีเนี่ยนะไม่พูดถึงสามส่วนนี้ไม่ได้นะเนี่ยถ้าเรือน้ำลึกเนี่ยน่าเสียดายมากแต่ที่น่าเสียดายยิ่งกว่าก็คือแถบเนี้ยภายหลังมามันอุดมไปด้วยแร่แร่เอิร์ธที่ทั่วโลกต้องการไอ้ผีนรกจกกระเปรตทองด้วงโจรจักรีจันไรยิ่งกว่ากษัตริย์ชาติใดในโลกนะที่มึงปล้นฆ่าเพื่อนตัวเองเนี่ยที่มีศักดิ์เป็นน้องเขยมึงอ่ะประวัติศาสตร์ชาติหมาหมาที่ตระกูลมึงทำระยำเขียนมาใหม่สวยหรูไว้หลอกควายแล้วอีครูบาอาจารย์รุ่นเต่ามาก็เฮงซวยตอนนี้ยิ่งเฮงซวยค่ะเป็นศึกษาธิการนะเย็ดแม่
อืม
ครูบาอาจารย์นักวิชาการนี่แหละขี้ข้าปรสิตเดรัจฉานมหิดลความจริงมีไม่เคยพูดไม่เคยสอนสอนแต่สิ่งตอแหลหลอกลวงสอนคนให้เป็นควายไอ้พวกชิบหายตายโหงตายเก้งตายกระเทียมนะแล้วเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการสองอย่างนี้นะจับมันเผาให้ตายทั้งเป็นหมดอ่ะถึงจะสะสมกับความโง่บัดซบที่มันอวดฉลาดน่ะยิ่งครูวิชาประวัติศาสตร์ยิ่งเฮงซวยควยทอค่ะไม่งั้นมันจะมีสลิมลูกทาสลูกไพร่เต็มบ้านเต็มแผ่นดินได้ไงถ้าไม่เลวระยำสันดานขี้ข้าเยี่ยงเนี่ยนะพ่อแม่ลูกหลานคนไทยทั้งหลายยังจะต้องการคนเลวๆพวกนี้มากล่อมลูกหลานคุณอีกหรือไม่คะเวลาของพวกคุณประชาชนเหลืออีกไม่นานแล้วประชาชนไทยเรื่องโรคระบาดนี่มันยังไม่จบนะประเทศอื่นเขาจบแล้วแต่กาลาบุรีไม่จบเนี่ยและและจะย่ำแย่นะจนจนวิกฤตนะไอ้พวกที่เคยฉีดซีโนแวคเนี่ยโควิดอีกระลอกนี่จะตายเป็นเบื่อเพราะเชื้อมันพัฒนาไปเรื่อยๆแถมไอ้สัตว์นรกประยุทธ์จันทร์โอชามันจะเปิดประเทศก็มีแต่นักท่องเที่ยวขี้โรคและว่าบ้าบิ่นแล้วว่าไปเที่ยวน่ะคนรวยๆเขากลัวตายไอ้สัตว์นะเขาก็อยู่บ้านใครบ้านมันนะมีแต่ทหารตำรวจกับโจรมีสีในกาลาบุรีนะมันน่ากลัวขยะขยะแขยงอยู่แล้วใครจะไปให้พวกมึงปล้นว่าไอ้พวกหน้าหีนักท่องเที่ยวดีๆเข้าไปเที่ยวที่ปลอดภัยไม่มีโจรห้าร้อยค่ะแล้วมึงนับรับเอ่อนักเอ่อรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมึงเอาเชื้อมาแพร่ให้มันระบาดกลายพันธุ์ในกาลาบุรีเท่านั้นไอ้หน้าหนังหีประยุทธ์จันทร์โอชานะ
อืม อืม อืม